ครอบครัวไม่มีเงินส่งเรียน ลำบากต้องส่งไปอาศัยวัด ชีวิตล่าสุดเอกรังสิโรจน์ไม่ค่อยรับละคร กลับถิ่นเกิด กินข้าวก้นบาตร พระเอกช่อง 7 พระเอกร่างใหญ่หน้าไทย เอกรังสิโรจน์ พาไปเที่ยวบ้าน พร้อมเผยเรื่องราวความผูกพันกับพ่อแม่ และตั้งใจจะซื้อบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยอมเดินทางไกลเพื่อกลับมาหาท่านเกือบทุกวัน เอกขอพาลิงแวะไปซื้อของที่ตลาดกันก่อน เพื่อเอาไปทำบุญที่วัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่เอกอาศัยเป็นเด็กวัด เพื่อมาร่ำเรียนอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อมาถึงวัดก็เจอพ่อกับแม่ของเอกที่มาทำบุญอยู่แล้ว เลยได้มีโอกาสมานั่งคุยกันพร้อมหน้าทั้งเอกและคุณพ่อคุณแม่ เป็นนักแสดงที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนจริงๆ สำหรับเอกรังสิโรจน์พันเพ็ง พระเอกนักบูที่หลายคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีที่หน้าจอช่อง 7 ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มติดดินเสมอต้นเสมอปลายและยอดกตัญญูสุดๆ เขายอมเดินทางไปกับอยุธยากรุงเทพทุกวัน เพื่อจะได้อยู่ดูแลพ่อแม่ ไม่ปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพัง เขาเล่าว่าในสมัยเด็กๆนั้น ตั้งแต่อายุ 15 ปี ก็มาเป็นเด็กวัดที่วัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่จนเรียนจบอายุ 22-23 เลย พอตอนเด็กๆบ้านอยู่ไกลที่อำเภอบางบาน เดินทางไปกลับลำบาก พ่อแม่เลยพามาฝากไว้ที่นี่ ก็ต้องทำทุกอย่างเป็นเหมือนเด็กวัดทั่วๆไป เช้าต้องไปเดินตามพระบิณฑบาต ขณะตอนเป็นวัยรุ่นอายุ 18 ปี เริ่มเล่นดนตรีในผับแล้วก็ยังอยู่วัด กลับมาดึกตี 2ถึงตี 3ยังไง 6 โมงเช้าก็ต้องตื่นไปเดินตามพระบิณฑบาต จากวันนั้นถึงวันนี้ ซึ่งตอนนี้พระเอกดังคนนี้ก็ได้ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง รับบทผู้กำกับที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ไม่แพ้ตอนเล่นบทพระเอกเลยล่ะค่ะ แฟนๆยังคงคิดถึงหนุ่มเอกอยู่เหมือนเดิม เหนียวแน่นไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เอกรังสิโรจน์ อัปเดตหลังขึ้นแท่นผู้สร้างงานละคร ตอบชัดมีกดดันไหม เป็นพระเอกหนุ่มมากความสามารถที่ตอนนี้ได้มาเป็นผู้สร้างงานละครอย่างเรื่องหุบพญาเสือทางช่อง 7 อยู่ ก็ไม่รู้จะมีความกดดันอะไรบ้างหรือเปล่า สำหรับเอกรังสิโรจน์พันเพ็ง โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยให้ฟังว่า ก็เป็นละครบูที่เตรียมเป็นของขวัญให้แฟนละครที่ดูละครบูตนมาตลอด ก็เรียกว่าเป็นผู้สร้างหรือผู้จัดย่อยมากกว่า แต่ได้ทำทุกอย่างตั้งแต่เตรียมงาน ควบคุมการผลิต กำกับเขียนบทมากขึ้น พอได้ทำแล้วก็โอเคมีความรับผิดชอบ ต้องคิดวางแผนเวลาออกกอง พอต้องดูแลหมด แม้กระทั่งเอกสารกับนักแสดงเองก็ค่อนข้างที่จะเนียบหน่อย ในลายของการกำกับตนมาจากแสดง จะให้ความสำคัญอารมณ์นักแสดง นอกจากเรื่องคิวบู๊แล้วรับไม่ได้กดดันอะไร แต่หากเกิดเร่งงานมากวันจะไม่ทัน แต่ทุกอย่างก็ไปได้สวย ปัญหามีปกติ แต่แก้ไขได้ ตอนนี้ถ่ายทำได้ 70% แล้ว